สวัสดีครับ FC แฟนคลับและพันล้านทุกคนชอบจริงๆมาแล้วมาแล้วมาตอบคอมเมนต์ละชอบชอบซ่าซ่าเก๋าเก๋าเจ๋งเจ๋ง เสียดายครับไม่เจอตัวจริงผม ก็ไปจัดพรมที่เต็นท์ VIP ท่านนี้น่าจะมาจากงานคูโบต้าฟาร์มชลบุรีที่ผมไปเมื่อวานแน่เลยที่บอกว่าชอบความเก๋าความเจ๋งอะไรรู้ไหมแล้วมีอีกข้อความหนึ่งมาตอบไปว่า พรุ่งนี้ผมก็จะไปอีก ผมจะไปจนกว่าจะเจอตัวพี่ให้ได้ ไม่เจ๋งเหรออย่างเงี้ยเนี่ย มีโอกาสเจอกันเจอกันผมไม่รู้ว่าคุณอยู่บริษัทไหนทำอะไรเกี่ยวกับตรงไหนนะวันหลังเจอกันเข้ามาทักทายกันเลยเราเป็นเพื่อนกันเป็นพันธมิตรกันเป็น FC กันนะครับผมสบายๆอยู่แล้วเจอคนซ่าๆอย่างเงี้ยนะเข้ามาทักเลยบุคลิกไม่เหมือนใครอยู่แล้วช่องนี้ไม่ได้มีแต่ผู้หญิงนะเห็นป่ะ ใครก็บอกว่าช่องนี้ผู้หญิงเยอะผู้หญิงตูมผู้ชายก็มีออกลูกแมนๆทั้งนั้นที่เขาชอบการทำงานผมชอบความเก่งความเก๋าของผมก็มีเยอะแยะไปนะครับผมขอบคุณจริงๆแล้วนอกจากท่านนี้แล้วท่านอื่นที่มาจากบริษัทอื่นๆอีกนะที่ส่งมาผมไม่ได้เอาขึ้นน่ะนะ ผมจากบริษัทนี้ชอบพี่มากเลยครับผมจากบริษัทนี้ปลื้มพี่จังผมเคยส่งของให้พี่จากบริษัทนี้พี่แม่งสุดยอดมากเลย พี่แม่งเท่มากเลย นะ ขอบคุณจริงๆ เจอกันทักทายกันมีโอกาสต้องเจอกันแน่นอนห้ามไปไหนนะ สวัสดีครับ